ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเปิดลุยกันต่อนะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลังจากที่พักเบรกช่วงพักเบรกทีมชาติไปนะครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ ในแมตช์ที่เรากำลังจะพูดถึงนะ นั่นก็คืออาร์เซนอลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่า Nottingham Forest นะฮะ ก็โอ้โห Forest นี่คือเพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะ
คนคุ้นเคย
นะแอนนะครับแอนพอสเตโคกลูนะฮะก็หลังจากที่เริ่มส่อแววมีปัญหามาสักพักแล้วนะครับสำหรับผู้จัดการทีมคนเก่าของ Forest อย่างนูโน่นะครับสุดท้ายไม่รอดนะครับโดนปัดทิ้งออกไปก็คือปลดออกจากผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็ทาง Forest เนี่ยแต่งตั้งนะแอนเข้ามาคุมทีมแทนนะครับก็รอดูแล้วกันนะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็มีอัปเดตเล็กน้อยละกันนะครับก็คือไหนๆก็พูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยเราก็พูดถึงเลยละกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีนักเตะที่มีการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับก็คือทางด้านของเชซุสซาก้าแล้วก็ทางด้านของไคฮาแวร์ตนะครับรวมไปถึงรายล่าสุดอย่างทางด้านของวิลเลียมซาลิบาที่ก็มีข่าวจากฝั่งฝรั่งเศสนะครับรายงานออกมาว่าอ่ะอาจจะมีอาการบาดเจ็บสักราว สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าอันนี้เนี่ยก็คงต้องรอมิเกลอาร์เตต้ายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะร้ายแรงแค่ไหนนะครับส่วนเช็คฟิตมีสามคนนะครับโอเดกาดเบนไวท์แล้วก็นอร์กาดนะอันนี้ก็ต้องลุ้นว่าสามคนนี้เนี่ยจะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมของอาร์เซนอลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับฝั่งของฟอเรสต์อ่ะแน่นอนว่าเกมนี้นะครับชินเชนโก้จะไม่สามารถเจอกับทีมเก่าได้เพราะว่ามันเป็นการยืมตัวมานะครับเพราะฉะนั้นก็อดลงเล่นไปนะสำหรับทางด้านของชินเซนโก้นะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บของทางฝั่งฟอเรสต์เนี่ยก็มีอีกคนนึงก็คือทางด้านของโดมิเกรสนะฮะน่าจะไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับอ่ะมาคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันสักหน่อยนะครับ
ก็เริ่มที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเนี่ยทางด้านของดาวิดลายาซีรัสของอาร์เซนอลเนี่ยมีเรนทิมเบอร์มอสเคล่ามากันเยสและทางด้านของลุยส์เคลลี่สองแดนกลางเนี่ยเป็นไดแคนไลท์จับคู่กับซูบิเบนดี้นะส่วนสามตัวลุกเป็นเอเซ่โอเดกาดและทางด้านของมาดูเอเก้และก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นทางด้านของวิกเตอร์เกียวเกเลส
อ่าส่วนฝั่งของ Forest นะครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นทางด้านของแมตเซลนะครับแนวรับมีไอน่ามูเรโลมิเลนโควิดนะครับแล้วก็ทางด้านของนิโควิลเลียมนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยเป็นทางด้านของเอเลียเอนเดอร์สันกับทางด้านของแซงการเร่นะฮะส่วนทางด้านของแนวรุก Forest นะครับก็จัดเต็มเลยนะฮะโอดอยกิฟไว้แล้วก็ทางด้านของคริสวูดอ่ะมาดูจากสิบเอ็ดตัวจริงแล้วเนี่ยทางด้านของฝั่ง Forest เนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผไปมากกว่านี้แล้วนะครับเออส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นอยู่กับทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าว่าแนวรุกจะออกสตาร์ทด้วยเอเซ่เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านของทางซ้ายเนี่ยก็ยังมีกาเบรียลมาติเนลลี่ยังมีทางด้านของเลโดทอสซาอยู่นะครับแต่เอาจริงๆภาษีเนี่ยคือหลายคนก็มองว่าเอเซ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นตำแหน่งกึ่งๆเบอร์สิบใช่ไหม สำหรับเกมที่ไม่ว่าจะเป็นในเกมทีมชาติ หรือว่าในเกมที่เขาเล่นกับพาเลซนะครับ แต่ว่าบทบาทของเอเซ่เนี่ยมันออกไปเล่นริมเส้นได้อยู่แล้วอะแล้วก็เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วก็ไปเล่นยืนในตำแหน่งริมเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยอ่ะก็ต้องดูในวันที่บูโยซาก้ามีอาการบาดเจ็บโอเดการ์ดเนี่ยไม่รู้ว่าเต็มร้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในวันที่ยังไม่สามารถไว้วางใจกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาได้นะ
<chuckles>
ก็มารอดูกันว่าการเสริมทีมการเสริมทัพของอาร์เซนอลในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเกมของอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องแนวรับเนี่ยผมว่าต่อให้เปลี่ยนลงมาเป็นทางด้านของมอสเคล่าเออหรือเอาจริงๆยังมีฮิงคาปี้อีกคนนึงอยู่ด้วยอ่ะผมว่า
ไม่มีปัญหาหรอกอืม ใช่
ค่อนข้างที่จะอุ่นใจนะสำหรับเรื่องแนวรับนะครับ แน่นอนแหละมันมันเสียซาลีบาไปอ่ะมันก็สำคัญแหละ แต่ว่าอ่ะเฮ้ยมีแนวรับเพิ่มขึ้นมาขนาดเนี้ย
คนที่เสริมมาก็แข็ง ๆ ทั้งนั้น อืม
ใช่ผมว่าไม่น่าห่วงอยู่แล้วนะครับ มาดูสถิติในการเจอกันของทั้งสองทีมซะหน่อยนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับชนะไปสี่เกมฟอเรสต์ชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลก็เปิดทางด้านของเอมิเรตสเตเดียมถล่มไปสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมที่ฟอเรสต์เปิดบ้านล่าสุดก็คือเป็นนัดล่าสุดที่เจอกันด้วยก็คือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเกมที่ฟอเรสต์สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปีสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับอันนั้นเนี่ยก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์เปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เซนอลไป หนึ่งศูนย์ ซึ่งมองจากสถานการณ์เนี่ยอาร์เซนอลภาษีดูดีกว่าชัดเจนเลยนะ
<chuckles> มาก ๆ อื้อฮือ
อ่าส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับแน่นอนว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเนี่ยอาร์เซนอลนะครับสามเกมชนะสองแพ้หนึ่งแล้วก็เกมที่แพ้เนี่ยก็แพ้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้มันมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบโอ้โหร้ายแรง
ไม่ได้เสียหายหนักอะอืม
ใช่เออมันมันเกิดขึ้นได้นะครับผมมองว่ามาตรฐานของอาร์เซนอลเนี่ยก็อ่ะเกมแรกที่เจอกับแมนยูไม่ได้เป็นเกมที่เล่นดีแต่ก็เก็บสามแต้มได้เกมที่สองเป็นเกมที่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่ก็ยังเปิดบ้านถล่มลีดไปได้นะครับและเกมล่าสุดเนี่ยผมว่าเกมนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ยไม่ค่อยดีทั้งคู่เออ
แต่ก็ถล่มอืม จะเสมออยู่แล้วด้วยซ้ำอืม
ใช่แต่ก็ต้องชมคือนัดนั้นต้องชมความยอดเยี่ยมของโซโบนะครับที่คว้าสามแต้มให้กับลิเวอร์พูลไปได้นะส่วนฝั่งของฟอเรสต์นะครับเปิดมาสามเกมเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็เกมนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงไหมผมว่าคาดเดายากเพราะหนึ่งมันมีปัญหาตั้งแต่นูโน่ให้สัมภาษณ์อ่ะเออมันละสายละสัมละสายไปหมดแล้วยิ่งเกมล่าสุดที่เปิดบ้านโดนเวสต์แฮมไป
อืม
สามศูนย์ เนี่ยมันก็เออสมควรแล้วนะครับที่น่าจะโดนฟันดาบนะอ่ะคราวนี้พูดถึงเกมนี้กันหน่อยคิดว่ายังไงบ้างสำหรับไม่ว่าจะเป็นการเห็นตัวสำรองของอาร์เซนอลที่เสริมมามีโอกาสลงเล่นสูงกับนี่คือเกมแรกของนาแอนในการคุมทีมฟอเรสต์
<chuckles> คือ ผมว่า ฟอเรสต์ น่าเป็นห่วงมากกว่าอาร์เซน่อลมาก เพราะว่าด้วยความที่เป็นน้าแอนท์อะ
อืม
คือเราไม่รู้ว่าเขาจะมาสุดโต่งขนาดไหน
<chuckles> ใช่
ถ้าเขามาแบบ มาแบบ Play safe เฮ้ย นัดแรกเราค่อย ๆ safe safe กันก่อนนะ เล่นกันแบบพอประมาณ
อ่ะ
ถ้าเขาเล่นเหมือนตอนอยู่สเปอร์อะ ดันสูงเลยอะ ผมว่าเกมเนี้ยเละ โดนอาร์เซนอลแน่นอน
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ
ก็ผมคิดว่าอาร์เซนอลน่ะมีพื้นที่ในการบุกแน่นอน แต่ขึ้นอยู่ว่าจะจบได้หรือเปล่าด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อืม ก็ผมคิดเห็นเหมือนกันนะ คือถามว่า เอ้ย จะใช้โควต้าเปลี่ยน เปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่ไหมเนี่ยมันก็
อือ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่านักเตะเองก็น่าจะต้องมีแรงกระตุ้นบางอย่างสำหรับทางฝั่งของ ฟอเรสต์ นะ แต่ถ้ามองดีๆเนี่ย ผมว่ายังไงภาพหรือภาษีของ อาร์เซนอล เนี่ยมันดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ซาบอกจริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าน้าแอนจะเล่นยังไง เพราะว่าถ้าถามว่าใครที่จะรู้วิธีการเล่นกับแอนได้ดีที่สุด ผมว่าสเปอร์เนี่ยที่ผมเชียร์อยู่เนี่ย
<chuckles>
ก็ค่อนข้างรู้แหละว่าถ้าแอนเข้ามาแบบสุดโต่งอ่ะ แม่งสุดโต่งจริงๆ สุดโต่งแบบเอาง่ายๆ
อืม
คือเกมที่โดนเชลซีถล่มอ่ะ คือเหลือเก้าคนยังยืน high line อ่ะ เออ
เอาง่าย ๆ คือแล้วอย่างคือ ฟอเรสต์ อะ ในสมัย Nuno อะ คือเขาเป็นทีมที่เน้นรับแน่นแล้วก็สวนกลับมากกว่า
อืม
ถ้าอยู่ดี
ใช่
ๆ จะเปลี่ยนเป็นแบบ โอ้โฮ ไป High Press แล้วแบบยืนดันสูงขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์หลุดได้ง่าย ๆ
อ่า ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าอย่าลืมว่าทาง ฟอเรสต์ เองเนี่ย ก็ถือว่าเสริมค่อนข้างโหดนะ ผมว่ามีโอกาสที่ อ่ะ อาจจะได้เห็นผู้เล่นใหม่ๆ ในการ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร มีได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับใน
เป็นแผนใหม่อะอืม
อ่าใช่ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือว่า เอ่อ ความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านเนี่ย ผมมองว่ายังไงทางด้านของ อาร์เซนอล มีโอกาสสูง แล้วก็พอได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อ่ะ ทางด้านของมาดูเอเก้ ที่ก็เพิ่งทำผลงานไปในทีมชาตินะครับ ยิงประตูไปได้ แล้วก็เอเซ่เองได้เล่นต่อหน้าแฟนบอล ผมว่ายังไงซะเนี่ย อาร์เซนอลก็แล้วกองหน้าเขาเนี่ย ผมว่า <laughs> หิว
<chuckles> พร้อมยิง
หิวหิวกระหายแน่นอนนะ สำหรับทางด้านของ วิกเตอร์ โยเคเรส นะครับ ฟอเรสต์ เนี่ยยังมีตัวสำรองที่น่าสนใจอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอ้ฮัตชินสันที่มาจาก อิปสวิช นะครับ อันนั้นก็นั่นแหละ รวมไปถึงตัวลูกรักผมด้วยนะครับ เจแม็กอาทีจากแมนเชสเตอร์เอ่อจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ
เจมส์แม็คอาร์ธี อืม
แล้วจริงๆเนี่ยจากรายชื่อเนี่ยมันยังมีชื่อกองกลางอย่างดักลาสหลุยอีก ผมมองว่าเอ้ย ไอตัวพวกนี้เนี่ยก็มีภาษีที่น่าสนใจเหมือนกันว่าแอนจะจับมายังไงนะ แต่ผมก็ยังมองอยู่ดีว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บสามแต้มสบายๆ ผมว่าสัก สองศูนย์ ประมาณนี้
ผมว่า สามศูนย์ เลย <chuckles>
อ่า โอเคนะครับ คิดเห็นยังไงหรือว่าพวกเราผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ